คุณผู้ชมไปดูภารกิจของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีกันหน่อยค่ะ โดยท่านลงพื้นที่ไปติดตามถึงความคืบหน้านะคะในการก่อสร้างพระสมเด็จองค์ประถมพระพุทธเมตตาที่วัดเทพประธานอำเภอสอยดาว โดยตอนนี้ค่ะคืบหน้าไปแล้วกว่า 80% คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี 2566ที่วัดเทพประธานอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี นายพงศิษฐ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะคะ พร้อมด้วยส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมดำเนินการก่อสร้างพระสมเด็จองค์ประถมพระพุทธเมตตา ซึ่งพระสมเด็จองค์ประถมพระพุทธเมตตามีขนาดหน้าตักกว้าง 29 เมตร สูง 45 เมตร เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 และถวายเป็นพุทธบูชาสืบอายุพระพุทธศาสนาพระสมเด็จองค์ประถมพระพุทธเมตตานะคะขณะนี้คืบหน้าไปแล้วกว่า 80% ก็คาดว่าจะเสร็จสมบูรณ์ในกลางปีหน้าคือปี 2566 และในวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายนนี้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีจะเป็นประธานนำพุทธศาสนิกชนร่วมทอดกฐินสามัคคีสมทบทุนในการก่อสร้าง หลังจากนั้นค่ะทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะคะได้ลงไปที่จุดผ่านแดนถาวรตลาดบ้านแหลมอำเภอโป่งน้ำร้อนในโอกาสที่เพิ่งเดินทางมารับตำแหน่งใหม่ก็เดินทางไปตรวจเยี่ยมพร้อมทั้งรับทราบข้อมูลเกี่ยวกับการส่งออกการค้าการขายที่บริเวณด่านถาวรบ้านแหลมนะคะ ทั้งนี้เนื่องจากว่าการค้าขายบริเวณด่านชายแดนไทยกัมพูชาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเสาจากเสา5เสาหลักนะคะที่ทำรายได้หลักให้กับจังหวัดจันทบุรีโดยมีดร.รัฐวิทย์ตั้งเกียรติพัชระนายกสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชาบรรยายสรุปภาพรวมของการส่งออกบริเวณด่านถาวรตลาดบ้านแหลมแห่งนี้แล้วก็บอกว่านับเป็นสิ่งที่ดีนะคะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้เดินทางมารับทราบข้อมูลเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ชาติยุทธศาสตร์ชายแดนของจันทบุรีโดยประเด็นเร่งด่วนนะคะที่ขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดดำเนินการประสานงานนั่นก็คือถนนสายซับตารีการปรับปรุงอาคารของบ้านผักกาดและการใช้งานที่ยังไม่คุ้มค่าส่วนการ ส่งออกที่บริเวณชายแดนหลังจากที่โควิดเริ่มคลี่คลายนะคะปีนี้ก็ถือว่าตัวเลขโตขึ้นถึง 28% ประมาณ 40,000 กว่าล้านบาทอย่างแน่นอนท่านว่าไว้แบบนั้นค่ะ